สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้า มั่นคงตรงไปตรงมาเป็นฉบับวันอังคารที่ 4 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้บทบรรณาธิการแนวหน้าให้ชื่อว่าทักษิณจะสู้ หรือทักษิณจะหนีจะสู้หรือจะหนี น่าคิดนะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นบทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าอย่างนี้ครับ ประเด็นของนายทักษิณชินวัตรหรือนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพักโทษ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอัยการสูงสุดก็มีคำสั่งฟ้องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอีกหนึ่งคดีนะครับ ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ขีดเส้นใต้นะครับกฎหมายอาญานะครับมาตรา 112 ไม่ใช่เรื่องทางการเมืองนะครับ แล้วก็ยังมี ความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้อง อัยการสูงสุดเนี่ยนัดให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไปพบกับอัยการ ในวันที่ 18 มิถุนายนนี้ เพื่อที่จะได้นำตัวส่งฟ้องต่อศาลซึ่งประเด็นนี้เรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปอย่างทั่วล่านั่นแหละครับว่าตกลงแล้วนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ย จะสู้คดีหรือว่าจะหนีไปต่างประเทศอีกสักครั้งหนึ่ง เรื่องนี้เนี่ยนะครับนางกาญจนี วรยเสวีหรือติ้งต่างซึ่งเป็นเจ้าของฉายาไฮโซสปอร์ตคลับและแกนนำกลุ่มชาวไทยหัวใจรักสงบเนี่ย ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ กาญจนีบอกว่าแฮชแท็กทักษิณควรจะต้องทำ 1. ติดกำไล EM ที่ข้อเท้าเพื่อกันไม่ให้หนี เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทักษิณเคยหนีมาแล้วนะครับ 2. ควรต้องห้ามใช้เครื่องบินส่วนตัว 3. ต้องถูกตรวจสอบว่าเวลานี้เนี่ยทักษิณถือสัญชาติอะไรอยู่บ้างเพื่อใช้เป็นข้อมูลต่อศาล เสนอไว้อย่างนี้แหละครับ อีกคนหนึ่งครับนายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับโดยให้ชื่อว่าหนีหรือไม่หนี เนื้อหาบอกว่าอย่างนี้ครับ มีข่าวลือเกิดขึ้นมากมายนะครับว่าหลังจากที่อัยการสั่งฟ้องคดีมาตรา 112 แล้วเนี่ย ข่าวลือเนี่ยเขาตั้งคำถามว่าหนีออกนอกประเทศไปแล้วจริงหรือไม่จริง กระหึ่มไปทั่วเลยนะครับถามว่าถ้าเกิดสู้คดี แล้วจะมีหลักประกันอะไรว่าจะชนะ จะแพ้หรือว่าจะติดคุก แกเป็นคนกลัวคุกครับปากกล้าขาสั่นแม้แต่น้องวันเดียวก็ไม่ให้เข้าคุกแล้วตัวเองจะเข้าเหรอครับเมินซะนะครับช้าหรือเร็วคำพิพากษาก็ต้องออกมา จะรอศาลพิพากษาว่าผิดแล้วติดคุกซะก่อน หรือว่าจะหนีขณะที่ตัวเนี่ยยังขาวๆไปในขณะที่ยังไปได้จะดีกว่าไหมครับ นี่คือนันทิวัฒน์สามารถนะครับอีกคนนึงครับจตุพรพรหมพันธ์ จตุพรได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook Live บอกว่าอย่างนี้ครับ แนวโน้มที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร จะเดินเนี่ยมันจะมีอยู่2ทางเท่านั้นคือหนีคดีมาตรา112ไปต่างประเทศอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่งั้นก็ต้องเชือดเศรษฐาทวีสินให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อแลกกับความมั่นใจว่าจะได้ประกันตัวถ้าต้องถูกนำตัวไปฟ้องศาลในวันที่18มิถุนายนนี้ ถ้าเกิด18มิถุนายนนี้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณถูกนำตัวไปที่ศาลอาญาแล้วฟ้องคดีมาตรา112เนี่ยนะครับ จะต้องมั่นใจได้ว่าจะได้รับการประกันตัวซึ่งในวันนั้นเนี่ยเชื่อว่าคงจะไม่มีนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรประมาท สถานการณ์ข้างหน้าที่กลุ่มทุนการเมืองกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ย พยายามจะตั้งรัฐบาลโดยคงกลไกอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาไว้เหมือนเดิมซึ่งจะยิ่งนำพาให้ประเทศเนี่ยไปสู่ความชะงักงันมากขึ้นนะครับ นี่เป็นความเห็นของจตุพรพรหมพันธ์ ส่วนอีกคนหนึ่งครับแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แพทองธารบอกว่าอย่างนี้ ได้คุยกับคุณพ่อถึงเรื่องที่อัยการสั่งฟ้องแล้วซึ่งคุณพ่อเนี่ยไม่ได้กังวลเรื่องนี้มากสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าเรื่องของคดีนี้เกิดขึ้นตอนที่มีการปฏิวัติรัฐประหารในช่วงของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เสร็จใหม่ๆ และอัยการสูงสุดณขณะนั้นก็ถูกแต่งตั้งโดยคณะคสช.จากที่ได้คุยกับคุณพ่อเนี่ยท่านก็บอกว่าการขึ้นศาลก็ดีเหมือนกัน จะได้สามารถพูดถึงข้อเท็จจริงได้ และจากที่ได้คุยทางโทรศัพท์กับท่านเนี่ยก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรและบอกว่าตนกำลังจะมางาน LGBTQ ก็พยายามจัดเต็มที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอนักข่าวถามแพทองธารว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกยังไงที่คุณพ่อเนี่ยใกล้จะพ้นโทษแล้วแต่ต้องมาสู้คดี ที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องในมาตรา 112 แพทองธารบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่อยากจะให้คุณพ่อมีคดีอะไรอีกแล้วแต่ก็ว่ากันไปทางทีมทนายก็ทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่ก็ว่ากันไป นักข่าวถามว่าเรื่องนี้จะทำให้ขวัญและก็กำลังใจของคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยเสียไปบ้างหรือไม่ แพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ จริงๆทุกคนก็เป็นห่วงคุณพ่อแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นผู้ก่อตั้งพรรคขึ้นมา แต่ก็ให้ความมั่นใจอยู่แล้วว่าตัวคุณพ่อเองเนี่ยไม่ได้มีความกังวลอะไรเพราะว่าเรื่องมาตรา112เป็นการบิดเบือนความจริงอยู่แล้วตั้งแต่แรกที่ฟ้องและเรื่องนี้เนี่ยเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเราไม่มีทางจะต้องโดนคดีนี้ซึ่งพ่อก็บอกว่าดีที่ขึ้นศาล จะได้อธิบายข้อเท็จจริงไปเลยก็ชัดเจนดี นักข่าวก็ถามอีกนะครับว่าแสดงว่าคดีนี้เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองใช่หรือไม่ แพทองธารตอบว่าอย่างนี้ครับคดีนี้เกิดขึ้นตอนสมัยปฏิวัติเสร็จใหม่ๆอัยการสูงสุดตั้งโดยคสช.ก็แล้วแต่จะพิจารณากันเลยค่ะ บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าได้ฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องจับตามองกันต่อไปนะครับว่าทักษิณเนี่ยจะสู้ หรือว่าจะหนีในคดีมาตรา 112 แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐพึงจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับในการที่จะนำตัวผู้ต้องหาขึ้นสู่ศาล อย่าให้เกิดความด่างพร้อย ในวงการยุติธรรมอีกเลยนะครับ